เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะสงบจิตสงบใจไหว้พระขอพรสก,การะเกจิดังค่ะที่จังหวัดพิจิตรนะคะชวนไปเที่ยวไหว้หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินนะคะหนึ่งในจุดเช็คอินห้ามพลาดของอําเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะซึ่งเป็นแหล่งหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยววิถีพุทธชื่อดังนะคะมีอายุมากถึง140ปีไปอิ่มบุญอิ่มใจกันเลยค่ะ ช่วงเช็คอินที่วัดวันนี้เรามีบุญมาฝากคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการกันค่ะอิ่มบุญสุขใจได้รอยยิ้มในงานบุญหล่อพระประจำทิศแปดทิศเพื่อนำไปประดิษฐานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งได้จัดขึ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่28เมษาย,ยน2567ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เป็นวันที่ได้จัดให้มีการเททองหล่อพระอาหารหันทั้ง8ทิศประจำอุโบสถของวัดไทยน้ำของเราและโดยเฉพาะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพทั้ง8ดองค์เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันบูชาพระอาหารหันต์ทั้ง8ทิศเพื่อประกอบในอุโบสถของเราที่กำลังบูรณะกันอยู่ในปัจจุบันนี้ พะในการบูรณะอุโบสถหลังนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นสะพานบุญแก่ญาติโยมที่จะได้ร่วมกันจนเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพพื้นอุโบสถหลังคาอุโบสถชอบฟ้าใบาลากาหรือว่าพระประธานในอุโบสถญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมในการที่จะบูรณะอุโบสถของวัดไทยน้ําวัดเก่าหนูพงเงินนี้ก็ข,ขอเรียนเชิญได้ทุกวันทุกเวลาเพราะเหตุว่าในการละครั้งหนึ่งนั้นวัดไทยน้ํานั้นเป็นวัดที่ น้ำท่วมพอสมัยก่อนนั้นถึงปีครั้งหนึ่งเนี่ยน้ำจะท่วมครั้งหนึง่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุโบสถไม่ว่าจะเป็นกุฏิถ้าไม่ยกพื้นก็จะโดนน้าท่วมทุกปีบางปีก็ถึงพระประธานทํากิจกรรมของสง์ไม่ได้เดิมเดิมก็คือสร้างด้วยไม้ไม้รอบรอบข้างก็ซุดลงมากระเบื้องก็ไหลาตามกันลงมาทําให้ในช่วงระยะนั้นทํากิจกรรมของสง์ไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้อาตมาถึงได้มาบูรณะอุโบสถหลังนี้ พให้มันดีขึ้นการจ้างอุโบสถเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนปรารถนาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นแหล่งที่ผลิตพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ต้องอาศัยอุโบสถบุญกุศลนันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่หาได้ยาก เพราะว่าในการสร้างอุโบสถนั้นมีบุญอย่างมหาศาลญาติโยมก็จะได้รับอานิสงส์ด้วยความปรีติยินดีในการสร้างอุโบสถหรือโบราณอุโบสถสืบต่อไปเพราะว่าวัดของเรานั้นคือเป็นวัดเก่าของหลวงพ่องเงินหลวงพ่องเงินอยู่ที่นี่ประมาณ35ปีแล้วก็ได้มีอุโบสถที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างเขาไว้และหลังจากนั้นแล้วก็มันทรุดโทรมไปก็มีอดีเจ้าวาดองค์หลังๆมาก็มาสร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้ ญาติโยมน,นั้นได้ร่วมในการบูรณะอุโบสถในคราวครั้งนี้ก็ขอเจริญพรมหาบุญมุ่งศรัทธาสู่บุญใหญ่ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแกกว่า71ปีวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรสวัสดีค่ะดิฉันลุงวิการอมอบุญสิทธิ์หรือทิพนะคะซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์วัดท้ายน้ำมาหลายสิบปีแล้วค่ะ พ่อที่วัดของเราเนี่ยอ,อุโบสถหลังเนี้ยสร้างมา70กว่าปีแล้วค่ะหลังคาก็พังเพราะว่าน้ําท่วมของทุกๆปีฉะนั้นเราจําเป็นที่จะต้องบุรณะอ,อุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาค่ะในการที่พ่อแม่พี่น้องของเราที่จะทําบุญนะคะเราก็จะมีบัญชีสร้างอ,อุโบสถหรือบัญชีบูรณะอ,อุโบสถของวัดท้ายน้ําของเราโดยตรงค่ะเพราะว่าวัดของเราถ้าได้เงินมาจะเข้าบัญชีวัดโดยตรงจะไม่มีบัญชีของคนอื่นเลยนอกจากบัญชีวัดเงินทุกบาททุกสตางค์ในครั้งนี้เราเอามาบูรณะอ,อุโบสถ สดทั้งหมดค่ะท่านที่มีหยินศรัทธาที่จะมาร่วมทําบุญไม่ว่าจะมากจะน้อยอยู่ที่แรงศรัทธาของเราค่ะถ้าแรงศรัทธาของเรามีมากโบสถ์เราก็จะเสร็จเร็วค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะทางวัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลมอบให้แก่ท่านซึ่งจะได้นํามาสมทบที่จะบูรณะอุโบสถของเราในครั้งนี้นะคะท่านใดที่สะดวกนะคะขอให้ท่านมาได้ที่วัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินตําบลท้ายน้ํอาอําเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรขอกราบขอ,ขอ,ขอพระคุณทุกๆท,ท,ท่านนะคะที่มีใจที่เป็นกุศล จะร่วมสร้างบุญและร่วมบูรระอุโบสถในครั้งนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ